ก็มาในส่วนของการรีวิวตัวเกจนะครับ หน้าตาตัวเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีดำสวยงามครับ แล้วก็มีไฟ shift light ด้านบนนะฮะ ต่อมามาดูหน้าจอกัน อุ้ยตัวนี้ก็มีหน้าจอให้เลือกมากมายเลยครับ ตัวนี้หน้าจอจะเน้นไปในโทนของสีขาวและสีดำนะครับ ตัดสลับกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองเหยียบเครื่องยนต์เพื่อดูรอบเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ ผมตั้งนะฮะไว้ที่ความเร็วเกิน 2,000 รอบเนี่ย ให้ไฟ shift light แจ้งเตือนสถานะนะครับ ส่วนมากคนทั่วไปก็จะตั้งไว้ที่ 4,000 รอบ 5,000 รอบนะครับ เพื่อที่จะแจ้งเตือนว่ารถของคุณเนี่ยขับเร็วเกินไปแล้วกับค่าที่คุณตั้งไว้ด้านในนะครับอ่ะ ตัวนี้เป็นตัววัดองศาความลาดเอียงของรถนะครับกรณีขึ้นเขาลงเขานะครับ ขึ้นเนินต่างๆนะครับ จะดูได้ว่ารถเนี่ยกำลังถ่ายเอียงน้ำหนักไปทางไหนฝั่งไหนของรถนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้แม่นยำมากนะครับ โอเค ต่อมามาดูเมนูครับ โอเค เมนูนะฮะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษครับ สามารถดูค่าต่างๆได้มากมาย ตั้งค่าได้หลายค่านะครับ โหมดต่างๆของรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมันที่ตัวแรกก่อนเลยดีกว่า ปึ๊บ ตัวแรกฮะ เข้ามานะฮะ ก็จะเจอกับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ เช่นนะฮะ ค่าแบตเตอรี่นะครับ ของน้ำมันแก๊สน้ำมันนะครับ ก็จะมีดีเซลเบนซิน โอเค การตั้งค่าน้ำมันเครื่องน้ำมันในรถ Speed Source นะครับ Speed Segment Alarm นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนความเร็วอะไรแบบนี้นะครับ GPS Time Speed Gear Position ดูไปไวๆดีกว่าครับ โอเค ต่อมาก็ในเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอ Display นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะให้เราตั้งค่าการแสดงผลที่หน้าจอต่างๆของตัวเกจนะครับ Set up Item Color นะครับ Review Reset นะครับ หรือเป็น Display ความสว่างนะครับ Oil ค่าน้ำมันเครื่อง ไปครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งค่าแสงของ shift light ครับผม ตั้งให้ดูปึ๊บ เป็นค่าความสว่างของ shift light ฮะ แสบตาเกินไปไหม ชอบประมาณไหน โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ฮะ เปลี่ยนสีได้ฮะ โอเค ครับ ตั้งค่าการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ นี่ฮะ ตั้งค่ารอบเครื่องเมื่อเกินรอบเท่าไหร่ ไฟ shift light จะแจ้งเตือนนะครับ ตั้งค่าความเร็ว ตั้งค่ากำลังแบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิ หม้อน้ำ น้ำมันเกียร์ ตั้งค่า turbo boost ครับ เกียร์น้ำมันเครื่องทุกค่าอยู่ในนี้นะครับโอเค oil temp ก็มีครับตัวนี้ Time Attack ครับ ก็จะเป็นในส่วนของการนะฮะ ตั้งรอบนะครับ0ถึง100กี่วิ0ถึง200กี่วินะครับ แล้วก็รีเซ็ตใหม่นะครับผม DTC Data คือการเคลียร์โค้ดเพื่อลบผลการแสดงโค้ดบนหน้าจอนะครับ ECU Data คือข้อมูลเครื่องยนต์ครับ โดยอ่านผ่านกล่อง ECU ของรถนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆ ก็อยู่ที่เรามาตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยครับผม Power Mode นะครับ Power ของแบตเตอรี่นะครับ Speed Auto นะครับ หรือการตั้งค่าเปิดปิดการ delay ของเครื่องนะครับโอเคอันนี้ก็คือ Setup ตรงนี้ก็คือการ Setup เรียกว่า Data ไว้นะครับ แบบว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเซตใหม่ทุกครั้งก็คือบันทึกไว้ในนี้เลยว่า Data ที่ 1 Data ที่ 2 Data ที่3ครับ โอเค G meter gyroscope ก็คือเมื่อกี้ครับที่เป็นองศาลาดเอียงนะครับ เราสามารถมาปรับค่าเพิ่มเติมในนี้ได้นะครับ GPS Setup ครับ มาตั้งค่า GPS ครับเกี่ยวกับ Product ครับนี่ฮะ 2024 ครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะครับสำหรับ LUFI ตัวนี้ครับผม นี่สวยงาม ครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะสำหรับเกจนะฮะ LUFI นะฮะตัว X7 ตัวนี้นะฮะก็สามารถนะสั่งซื้อนะฮะได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับของ TT Auto Speed Thailand นะครับหรือนะครับสามารถทัก inbox ในเพจหรือว่าช่องทางใดก็ได้ครับ เพื่อสอบถามข้อมูลสินค้าหรือต้องการใช้บริการของ TT Auto Speed กับ LUFI X7 ตัวนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับผม